ปลาหมึกเขาเรียกอะไรทางอีสาน
ปลาอีฮือ
อีเหือ
ปลาหมึกเนี่ยเหรอปลาหมึก
อันนี้เขาก็
กุ้งกุ้ง
ก็เรียกปลาหมึกแล้วล่ะ
อ่ากุ้งก็เรียกอะไรกุ้ง
เรียกไก่ครับ
เอาละสบายใจ
บ้านพ่อเรียกไก่
เอากุ้งเขาเรียกกุ้งจนเนาะ
ตอบแบบตอบแบบรำคาญ
เ
เห็นกบมันอยู่แต่ไกลพอเราเข้าใกล้มันก็ทำท่าหลบ
เอาอบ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 
ได้ทีจะตีให้ถนัดว่าแล้วเลยซัดหัวกบ
นี่มึง
ลงรู
อะไรวะกบรูกบลงรูได้ไง
แล้วกบบ้านพ่ออยู่แฟนเหรอ
เออ ครับ
เราสวัสดีกันก่อนสวัสดีก่อนท่านผู้ชมครับวันนี้มาแล้ววันนี้มานำเสนอน้ำปลาร้าเสียจิ๊บวันนี้จะมาเยี่ยมน้อง
ที่บอสบอกว่าจะมาเอ่อทุ่งนาที่มีกบนาของ
ใช่
เหลือเฟือ
ใช่ไง
ใช่ที่นี่หรือเปล่า
ก็ก็นี่ไงที่มาก็มาเนี่ยเพราะไอ้เหลือเนี่ย
แล้วทำไมมันมันเงียบเชียบเหลือเกินอ่ะ
เออให้มาหามันที่นี่
ไอ้ครับพี่พี่สวัสดีครับ
เอาวันนี้ไอ้หนู
อันนี้มาไงครับเนี่ย
มาหาไอ้เหลือไอ้เหลือไอ้เหลือนั่นมา
อ๋อครับตัวเขาไม่อยู่นะพี่
ตัวไปไหนอะ
เขาออกไปข้างนอก
นี่ไงทุกทีเลย
ไม่รู้จักไอ้เหลือ
ไอ้เด็กเฮียนี่เป็นประจำพี่เวลาเมากัญชาขึ้นมาเมื่อไหร่ปั๊บแม่งก็จะไม่ค่อยอยู่อ่ะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องที่เราตั้งใจมาเนี่ยจะมากินกบนาแท้ๆกบตัวใหญ่ๆอ่ะ
ครับกบเขาก็มีอยู่แต่ว่าเขาตอนนี้เขาไม่ค่อยให้ใครกินนะเพราะว่า
เห็นดารามากินกันเยอะเลยอ่ะ
เขาไม่ค่อยต้อนรับใครแล้วเพราะว่าใครมาก็มาแต่มือเปล่าไง
อ้าวเลยแล้วมันนัดพี่มันทำตีนอะไรล่ะ
เอาเอาใจเย็นๆ
อ๋อ
ไม่ใช่ผมผมผมไม่ค่อยพอใจอ่ะ
แล้วแกรู้ไหมฉันสามคนเนี่ยมาทำไม
ก็นั่นแหละสิมาทำไมครับ
ตั้งใจจะเอาเงินมาให้เหลือเฟือหมื่นหนึ่ง
อ๋อแหมพี่เด๋อก็ไม่บอกพี่เป็ดสวัสดีพี่
ไม่ต้องมาไหว้
ไอ้เหลืออยู่นี่
ไม่ต้องมาไหว้กูกูจำหน้าได้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ากูแกล้งดูซิว่ามึงเนี่ยจะจะลืมเงินหมื่นของมึงหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมก็แกล้งเฉยๆก็รู้อยู่แล้วว่าพวกพี่มาก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาให้ผมอยู่แล้วไง
อย่างนี้อย่างนี้
น้ำปลาร้าน่ะอย่างหนึ่งน้ำปลาร้าติดมือมาให้
อ๋อน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
ใช่
แต่แต่แต่อยากกินกบอ่ะ
ใช่แล้วก็สองอยากกินกบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหา
มีมีมีพี่
มีนะ
มีครบหมดเลยพี่อยากกินกบอยากกินปลา
ได้มี
แต่ว่าปลามันอยู่ในหนอง
อ่า
กบก็ต้องไปจับเอง
อ่า
ฮะ
ก็แค่นั้น
ทำไมต้องจับเอาไปจับกบเองกินเอง
ใช่ครับพี่ใครมาก็จะมาให้ผมทำผมก็เหนื่อยเหมือนกัน
โอ้
ไม่ใช่ว่าพี่ใช้คำว่าอาวุโสในวงการตลกเป็นรุ่นครูบาอาจารย์แล้วจะมาใช้แต่พวกผมทำมาหากินให้
ตอนแรกไปซาวน่าก็ดีแล้ว
เดี๋ยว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 พี่ผมเตรียมให้หมดแล้วผมเตรียมให้หมดแล้วผมหยอกผมหยอก
เท่าไหร่กี่ตัวเนี่ย
โอ้โหจะถามว่ากี่ตัวนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนเลยใช่ไหม
ลงทีแรก
ที่ที่มันหนีไปด้วยต่างหากมีหนีไหม
มี แล้วก็พวกเข้ามาขโมยก็มี
เหรอ
เพราะว่าตอนที่คือปกตินี่ไม่ได้เลี้ยงอยู่ในนี้นะผมเลี้ยงอยู่ข้างเถียงนาเลยนะ
เหรอ
เลี้ยงข้างเถียงนาหลังๆมาพวกขโมยเยอะก็เลยแบบว่าเริ่มเอามันขยับไปอยู่ข้างในแล้ว
อ๋อ
เหลือก็จะพูดไงหรือคุณเหลือก็จะบอกว่าไอ้ที่หนีไปและที่ขโมยมันน้อยไอ้ที่ดารามากินเนี่ยหมดไปเยอะ
อ๋อทุกครั้งทุกคนมากินต้องมากินกบเลย
ใช่
ใครใครจะมากินเหลือเฟือล่ะ
เออกินกบ
โอ้ยขอโทษครับบอล
มันนักกล้าม
ตัวนี้โอ้โห
ใช่
โอ้โหนักกล้าม
เดี๋ยวพี่ขอสัมผัสหน่อยดิ
ไม่ตื่นเต้นลูกไม่ตื่น
เต้นไหมโอ้โหใจเย็น
คนลูกคนคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
หน้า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 มันเหมือนกันไหมเราดิ
เออ
เอ้ยนั่นนั่น
แต่แดดมแต่แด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 ม แต่แด
คนละมุก
แล้ว
คนละมุก
อยู่ในแค่นี้ น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะในที่นี้นะดูว่ารู้ไหมบางคนว่าขายที่ไหนบ้างลอสัน ที่ขายอยู่ใครเข้าปั๊มน้ำมันพีทีปั๊บ เข้าแม็กมาเลยมีน้ำปลาร้าเชิญยิ้มผู้แรงก็มีวิลล่ามาร์เก็ตมีไหมมี เออแค่นั้นยังไม่พอเซเว่นอีเลฟเว่นมีไหมมี โลตัสมีไหมมีนี่เวอร์ชันเรา
ปลาร้าปรุงรสต้มซุปตาเส้นยิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
ลุงสุก
บอก F F C คุณเหลือที่สปปลาวนะสูตรเฉพาะสปปลาวมีนะ
นี่นะนี่สูตร
สูตรนี้เฉพาะสปปลาวเลยนะ
สปปลาวเลย
ทั่วเวียงจันทร์หาซื้อได้เลยครับสปปลาว
อ้าว
ไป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 เบิงกันเนี่ย
อันนี้อยู่ไทยอันนี้อยู่ลาวเด้อพี่น้อง
อยู่ได้หมดมักมักรสชาติไหนก็เอาไปรสชาตินั่น
ก่อนก่อนกินกันก่อนรักนะ
อ่ะกติกามีอยู่ว่า
ต่อต่อกรอนด้วยกันเลยถ้าคุณกรรักได้หอมผู้หญิงก่อนผมคุณชนะ
ผมเสียสละผมขอขึ้นก่อน
โอ้โหแล้วมึงจะเสียสละทำไมวะทำมึงขอขึ้นก่อนแล้วเนี่ย
ถ้าผมถ้าคุณขึ้นก่อนผมต้องเสียละกรรม
ไม่ ยอมมันเพราะขนาดหน้ามันมันหน้ามันยังเสียสละ
อ่าโอเคโอเคเอาเอาเอา
ขึ้นเลยโอ้ โอ้
โอ้ละดอ
ละเนาะ
ไม่ต่อก่อนไม่ได้แต่
โอ้พระพายโชยพริ้วปลิวสะบัด
หอม ไก่ผัดขิง
โอ้โหไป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 ยืนไกลๆหอมข้าวผัด เห็นไหมสะบัดผัดหอมข้าวผัด
นี่ไม่ใช่
โชยมาเดี๋ยวจะกำลังจะผัดข้าวผัด น่ากินเหลือ
เหลือกินเหลือหอมอะไร ไม่เสียสิ้น กลิ่นแก้มเจือ
อ่า
ถึงแก้มแล้วถึงแก้มแล้ว
ช่างหอมเหลือลอยมาแกงปลาทู
น่า
ต้องไง
แกงปลาทูเมื่อกี้เราเข้าพี่พินิจพิพัฒน์ดังดอกอ้อ
พอเปิดหม้อ
เอ้ยหม้ออะไร
เอาหม้อข้าวดิ พอเปิดหม้อมองเห็นเป็นขาหมูอ่า
งานของชอบด้วย
ใกล้ได้กินแล้วนะ
อ่าเป็นไง
ไขมันเยอะดีกว่า พี่นึกรักจึงเข้าไปทักแม่โฉมตรู
เออ
ทักแล้ว ทักแล้วเดี๋ยวก็หิ้วขึ้นรถ
เมื่อกี้ไปถึงแก้มแล้วนะ
พอเปิดดูแกงเลียงข้าวเกลี้ยงชาม
เว้ยชนะ
ให้เราชนะ
โอ้พระพายโชย
โอ้ยอะไรล่ะ
อะ
พายไปหาพ่อมึง
โอ้ปลาหมึก
ปลาหมึกเขาเรียกอะไรทางอีสาน
ปลาอีฮือ
อีเหือ
ปลาหมึกเนี่ยเหรอ
ปลาหมึก
อันนี้เขาก็
กุ้งกุ้งก็เรียก
ทุกวันก็ปลาหมึกแล้วล่ะ
อ่ากุ้งก็เรียกอะไรกุ้ง
เหรอ
เรียกไก่ครับ
<laughs> เอาสบายใจ
กุ้งบ้านพ่อเรียกไก่
เอากุ้งเขาก็เรียกกุ้งตัวเนาะ
แสดงว่าตอบแบบตอบแบบรำคาญ
เออเออเออ
กิ้งก่า
ขี่กระปอม
โอ้โอ้
คางคก
ขี่ข้างคาก
อืม อะไร
จิ้งจก
ขี่เกี้ยม
เออ
เป็ดเชิญยิ้ม
ขี่เหนียว
เออเนี่ยอ๋อเพื่อจะเอาลงมุกนี้
อย่าเล่นนี่ไม่เอาสินี่ไงนี่ไงแล้ว
อันนี้ไงเขาชอบส่งให้ผมอย่างนี้
เออ
ระวังสิเวลาเขาเขาเป็นตัวฆ่า การเล่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอยากถ้าเผื่อให้คนรุ่นใหม่ได้รู้เนี่ยมุกเนี่ยไม่มีใครเคยรู้ไอ้เหลือรู้รู้ไหมเนี่ยชาวนากับกบรู้ไหม
นี่มา
ไม่รู้ไหม
มา
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่เป็นเห็นไหมเห็นไหม
มาถึงถิ่นกบเลย อ่า
อ้าวเห็นไหมมาถึงเลย
ไหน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 ตัวอย่างให้ฟังกันหน่อย
ไม่รู้ครับ
อ่าจะยังไง
อ้าวชาวนา เสนอเป็นชาวนาอ้าวกบเป็นพระเอก
ครับ
ใครเป็นกบได้ไหม
อ้าวผมพระเอกต้องผมดิ
อ่าเห็นไหมแยกเป็นพระเอกงั้นผมเป็นชาวนานะ
อ่า
อ่าพระเอกเป็นไม่เหมือนกบเลยอ่ะผมต้องทำให้
โอ้โห
ดูหน้าตากบที่กบนะพระเอกจะเป็นกบอ่ะ
อันแน่ อัน
เออเอออบอบดิอบอบดิอบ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 ลงเรือฉันจะจับปลา เข้าป่าฉันจะยิงนกไอ้ฝนก็ตกไอ้กบก็ร้อง มือ
อบอบ อบอบ
เออ
มือขวาฉันก็ถือไม้มือขวาฉันก็ถือไม้ส่วนมือซ้ายฉันก็ถือคบ
อบอบ อบอบ
เห็นกบแล้วมันอยู่แต่ไกลพอเราเข้าใกล้มันก็ทำท่าหลบ
อบอบ อบอบ
ได้ทีจะตีให้ถนัดว่าแล้วก็ซัดหัวกบ
เฮ้ย
นี่นะ
อะไรเนี่ย ขอเป็นชาวนา
ได้
เห็นกบมันอยู่แต่ไกลพอเราเข้าใกล้มันก็ทำท่าหลบ
อบอบ อบอบ
ได้ทีจะตีให้ถนัดว่าแล้วเลยซัดหัวกบ
เดี๋ยวกบเห็นคนจะตี กบเห็นคนจะตีก็เลยโดดหนีลงเรือทำนบหนี นี่มึง
ลงรู
ยัง
อะไรวะกบกบลงรูได้ไง
แล้วกบบ้านพ่ออยู่แฟนเหรอ
เออมึงก็กบสิ
เอาเป็นกบอ่ะ ขอเป็นกบ
โอ้ย
เพราะอยากลงรู
แน่ใจแล้วนะ
เปลี่ยนใจ
แน่ใจแล้วนะ
อยากลงรู
แน่ใจแล้วนะ
เออ
แน่ใจแล้ว
เปลี่ยนใจอีกแล้ว
เออ
เห็นกบแล้วมันอยู่แต่ไกลพอเราเข้าใกล้มันก็ทำท่าหลบ
อบอบ อบอบ
ได้ทีจะตีให้ถนัดว่าแล้วก็ซัดหัวกบ
เฮ้ยกบเห็นคนจะตีก็ได้โดดหนีลงรูทำนบ
เห็นกบลงรูฉันไม่ลังรอเห็นกบลงรูฉันไม่ลังรอเลยเอาตะขอขึ้นมาชักกบ
เฮ้ย
นี่เป็นไง
โอ้ชาวชาวนาเขามี
อ้าว
เป็นไง
เออ
อะไรวะมีตะขอด้วย
ไม่ต้อง
ขอเป็นอบอบ
เป็นกบพิเศษเจ้ะโอเคนะโอเค
เป็นกบอีกแล้ว
เห็นกบไปไม่ไกลตะลิ่งเลยเอาสวิงขึ้นมาช้อนกบ
กบเห็นสวิงก็กลัวจะสิ้นเลยติดปีกบินไปในถิ่นของกบ
เห็นกบบินเลยลุกขึ้นยืนเลยรีบคว้าปืนขึ้นมายิงกบ
กบเห็นปืนก็ให้มิดตัวและรีบหายตัวเพราะกลัวคนพบ
หายตัวแล้วกูก็ยังเห็นหายตัวแล้วกูก็ยังเห็นว่าแล้วก็เห็นหัวกบนี่ไง
หายตัวแล้ว
หายตัวแล้วกูเห็นไง
ก็นี่ฮะ
นี่ไงกูเห็นไงก็หายตัวแล้ว
เขาเห็นไง
หายแล้ว
ก็นี่ก็กูเห็นอยู่นี่ไงหายแล้วกู
หายแล้ว หายแล้ว